สัปปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
ตายะ
หิตายะ
ขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าแต่พระสงฆ์
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมของที่เป็นบริวาร
พร้อมของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมของที่เป็นบริวาร
พร้อมของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ธรณีเจ้าทาง
ธรณีเจ้าทาง
และเทวดา
และเทวดา
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อาคารบ้านเรือน
อาคารบ้านเรือน
สวนไร่นา
เทือกสวนไร่นา
สถานที่ทำงาน
สถานที่ทำงาน
และตัวของข้าพเจ้า
และตัวของข้าพเจ้า
รวมไปถึง
รวมไปถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
หากว่าท่านตกทุกข์
หากว่าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากว่าท่านถึงสุข
ขอให้ท่านถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเธอ
ตลอดกาลนานเทินสาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
นี่เนาะนางเนาะมาปล่อยปลารับส่งแล้วนางเนาะไทยชีวิต
ปลารับโชค
ไทยชีวิตสิบเจ็ดชีวิต
ปลาดุก
อืมอนุโมทนาสาธุเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อเฮาสิบอกคำใดเนี่ยนะเฮาก็ได้เพิ่นก็เฮ็ดสังฆทานนี่แหล้วเนาะเพิ่นก็ได้สวดแล้วล่ะ
แล้วก็ความเจ็บความป่วย ความจนกะให้หายไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีโชค มีลาภมีอายุยืนยาว
สาธุ
มีแต่โชคดีโชคดีค่ะ ไปกับปลาปล่อยไปกับน้ำ
ไปอีหล่ะ จับ
ปล่อยได้เนาะ
เออ
ไปเอาความสุขมาหาข้าพเจ้า ทั้งสองคนเด้อเอาความสิ่งดีๆเข้ามาอันใดไม่ดีก็ให้ไปกับปลานั่นล่ะ
โอ้นี่ไปแล้วพัฒนาสาธุเด้อจ้ะเด้อไทยชีวิตเขา
ไปละตกกลางสิ
ให้เขาน่ะ
วันนี้ได้ตัวไหนคะ
วันนี้ยังไม่ให้อาจารย์ยัง
แล้วเฮียได้ตัวไหน
ยังไม่มาเลยยังไม่มา
เรายังไม่มา
เพิ่นให้งวดนี้งวดสุดท้ายเลยนะเพิ่นประกาศแล้วว่าให้งวด
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะเมฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัป
ห้าห้าเจ็ดสามตัวน่ะ
ใช่แต่ว่ามันเขียนแต่ว่ามันมีตัวหนา
โชติระโสยะถา
มันเบาหาหาเจ็ดเรามือมันจะเขียน
ปิ โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ
จ้ามันเขียนเลขว่าได้นะแต่ว่ามันเบามือหนูไปเบิ่งดวงมันบอกขึ้นมาห้าห้าเจ็ดจ้ะห้าห้าเจ็ดนี่เขาเอากระดาษกับไอ้ปากกามาให้มันเขียนมันจะเขียนห้าห้าเจ็ด
แม่เราได้ตัวใดนะรู้สึกตัวใดลอตเตอรี่
มันแบบว่ามีตัวขัน
ส่วนมากเราจะเอาแปดสามว่าแปดสามนั่นอันที่เขาจุดถูกตัวนางแปดสองแปดสามแม่ได้มาจากไสฝันดีเตี๋ย
อาบน้ำมนต์เนาะแม่มาอาบน้ำมนต์เนาะ
สาธุ
สาธุได้สุขได้ค่ะแม่
สามใบไป
ได้ลาบเนาะค่ะแม่ ออกจากรถ
ครับ
แกกระเด็นออกจากรถเลือดเต็มตัวเลย แล้วก็มีแผลมีอะไรแกแต่แกไม่ตาย แกลุกขึ้นแกวิ่งไปดูรถแกอ่ะแกก็บอกว่าอู้มาดูรถมาดูรถแกว่าพังหมดแล้วยังจะซ่อมได้แกพูดอย่างนี้
รถ ทะเบียนอะไร
มีหมดดำแต่มันมี
ทะเบียนยังล่ะ
ทะเบียน
แม่เราไปแล้ว
หนึ่งสี่สี่หกหนึ่งสี่
สี่หก
มันต้องวินมันวินมันเงี้ย
หนึ่งสี่
อายุพอดี
อายุขึ้นกับ
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนจำไม่ได้
ไปจด
เรามีโชคเด้